ที่สิบเอ็ดอสวนาจะพลานังปันติตาณจะสวนาปูชาจะปูชนียังเอตัมังคลมุตตะมังปฏิรูปเทสะวาโสจะปูเพจจะกตะปุญญาตาไออัตสัมมาปานิทิจะเอตัมังคลมุตตมังพาหุสัจฉิสัจสีสัปจะวินโยจะสุขิคิโตภะสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมังคลมุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังปุ ตาราัสสะสังฆูอนุกูลาจากรมันตาเอตามังคลมุตตะมังทานัจจะธรรมะจริยาจายากตะกานัจจะสังฆูอนัตวัชานิอับกามานิเอตามังคลมุตตะมังอารติเวรติปะปามัชฌปานาจัสสพธโมอัปะมาโตจัเมสุเอตมังคลมุตตมังคาราโวจะนิวาโตจะสันตุทีจากตัญยุตากาเลนธรรมะสวา นังเอตัมังคลมุตตะมังหันตีจัสโวะจัสตามะนะสมนานัตจทัสนังกาเลนะธรรมะสากัจะเอตัมังคลมุตตะมังตับปูตับพรหมจเรียัตจจอริยสัจจานัทสนังนิพพานะสัจจิกิยาจเอตัมังคลมุตตะมังพุทธัสสะโลกาตกรรมมหิจิตตังยัศนะกัมปติอโสทัง อโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุตตะมังเอตาทิสานิตัตวานะสพัทมะปาราชิตาสพัทโธทิงคัฉชนติตันตีสังมังคละมุตตมันติบทที่สิบสองยังกิจจวินตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายรัตนาปณีตังนาโนสามารถอัติตถาคตนะอิทัมปิตทเพรัตนาพุทธิรัตนาปณีตังอเตนะสเจนะสุวติโหตุเขยยังวีระคัง อัมมะตังปณิตังยะทัชกชาสกิยามุนีสมาหิโตนะเตธมีนะสมาธิกิจติอิธามปิธมีระตะตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตุพุทธเสรโฐปาริวันนี้สุจริงสมาธิมานัตตะตริกะทะยะมาหูสมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิธามปิธมีระตะตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตุเดียบุคลาอัฏฐะ สตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขัตตสาสุขัต anyway. ัสสาวกาเอเตสุทินานิมาปลานิยิทธมปิสังเครตนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนาสาธรรมเห็นนนิกามิโนโคตมาสาสนามหิงเตปฏิปตาอามะตังวิไคหะรัฐามูทานิพุติงพุทธมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุขีนัง ปุระนังนาวังนติสัมภวังวิรัตตะจิตายติเกผวิสมิงเตคีนาพิจาอาวิรุหิชนทานับนิพินติทีรายยะายามปฏิโรยิทัมปีทังเกรตันปานิตังเอเตนัสาเจนะสุวัติหงหนตุบทที่ส3อัตตาหาเววิจิตตังเสยโยยาจายังอิตาราชัตปชาอัตตาทัาน ตัสเสตสะโพสัสสะนิจังนิจจังสัจยะตะจาริโนเนวะติปุนะคันทัพโพนะมาโรสะพรมุนาจิตังอปะจิตังกะยิราตถูรูปัสสะฉันตุโนบทีสิบสี่พาสิตามิทังเตนะภะคะวาตาชาณตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธินะเอทะตุตุมเหมา อนุสสะเวนะมะบารัมมะปะรายมาอิติกิรายมะปติกาสัมปทานีนะมาตะกิตะกะหิตุมานยะคะหินะมาอาการาปาริวิติกินะมาทิทิฐินิชานักขันติยามานภารูปตายะมะสัมมะโนโนคุรุยะถาตุมิหิ อัตนาวะชาเนยยะถาอิมีธรรมากุศลอิมีธรรมาอนัวชิอิมีธรรมาวิญูขารชาวิญูคะระหิตาอิมีธรรมาสมมาติธินาหิตายะทุกขษาทุกขายะสังวัตติอัฏฐุมิหิตอปาชาเหยยะถาตุมีอัตนาวะชาเนยยะถาอิมีธรรมากุศลาอิมีธรรมาอนับชาอิมีธรรมาวิยูปะสัตธา อิเมธมาสมัตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตตันติอาทตุมิหิอุปสัมปัชชะวิหาระเยยวิหารเยะาติบทที่สิบห้าปะอุปนิยติชีวิตมะพมายุงชาูปันิตสะนะสันติตานาเอตังมะยังมณรเปขามโนปุญญานิกายราธาสุขาวะ อานิุปนียติชีวิตรมะปปมยังชารูปนิตัสสนะสันติตานายเอตังรมะยังมรณีปิขะมโนโลกามิสังปะชะหสันติปิกขโยตะกายนะธรรมะสังยามวาจายะพุทาเจตสาตังตัสสติเปตัสสุขายะหูติยังชีวะมโนปะกะโรติปุญญธรรมูหเวรคติธรรมะจาริง ธโมสูจินโนสุขมาวะหาสุขมาวะหาติเอสนิสังโสธรรมเมสูจินนีนะทุกขติัดคัจฉิตธรรมจารีสเพสังขารานิจติยะถาปัญญายปัสติอธานิพินติตุเกเอสมโควิสุตธิยาสเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายปัสติอธานิพินติตุเกเอสมโควิสุตธิยาสเพธมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสติ <m ach bursts> อานิรพินติตุกีเอสามมโคโวิสุทิยาบทที่สิบหกอปันนากักการทานะมีเกทุติยังอาหุตะกิกาเอตาทัญญายะมาเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสร,รังยันติปภาตานิวาน,านิจะอารามารุขจิตยานิมนุษสาพยาตาชิตัง นนตังโขสนังมีขังเนตังสนังมุตตมังเนตังสนงมะขามมะสภะทุกขาปมุตตุจตปมุตติโยจะพุทธจะธรรมะจะสังขจะสนังคตโตจะตาริอริยสัจจะนิสัมมปัญญาปัสติทุกขังทุกขาสมุปธังทุกขัสจะอติกามังอริยัจะทักขีกลางทุกขูปสัมมาคามินัง เอตังโกสะนังมีขังเอตังสนนังมุตตังมังเอตังสนนังมะขามมาสัพัทุกขาภิมุตติบทที่สิบเจ็ดอตีตังนาวะขเมยมะนับปฏิกังเขอนาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรระวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตติตามเปห็นอตังอภะมัตตจจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนราไปแล้วสิ่งใดที่มาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่มาไม่ถึงปัจจุปนัตจโยธรรมังตถาตถาวิปปุตติอสังเฮรังอธังกุปังตังวิามะนุุุปหเย ก็บุคคลใดเห็นเตียงทำปัจจุบันไม่งอนเงนไม่คอนเคลนในทำนั้นได้บุคคลนั้นควรจะเดินทำให้ปุกโป่งเถิดอัจริวะกิจจะมาปรับปังโกชัดยามมานังสุเวททำความเพียรเสียในวันนี้แหละาคร้รัตจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคารันตนะมหาสนะีนีนะมัจจุมาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีเกล้าท่าไหลเอบังมิหาริมาตาปิงอโหรต,ตะมะตันทิตังตังเวพัทถิกะระโตติสันโต อตจิคติมุนีติธรรมุนีผู้สุขบอมเลียบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกะกะในทั้งวันและกลางคืนว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเดินด้วยประการและชนิดอะไรอที่18ปชราธรรมโมหิชราติโตเรามีความเก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิณติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณธรรมโมหิมารณังาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเปหิมีเปยหิมนาปปหิ นานาพาวินาพาวบเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลาดพลาดของที่เรารักของเจริญใจไปทางพวงกรรมัสกมหิกรรมทายาโทกรรมะโยนิกกรรมะพันธุกรรมะปฏิสิโนเรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้ยผลมีรมเป็นเดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่เึ่งองศัยอย่างกรรมังกฤษสามิกัลยาณังวาประกังวาตัสทายาโทภพิสามิเราทํากรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหิหิอภินังปัจจะเวขีตกันธ์ เราทั้งหลายควรพิจารณานี้ทุกวันเทิอนบทที่สิบเก้าทุกขปัตตาจินิทุกขาพยาปัตตาจินิพยาโสกปัตตาจินิสุภาหุนตุสเพปีปานโนเอตาวตาจามิหิสัมปตังคุณยะสัมปตังสเพเทวานุโมตุสภะสำติติธิยาตานังท้าทานตุสัทธายะรักศีรังรักขตุสัมปทาภาวนาพิรตาหุนตุขจตุเทวตาสเพพุทธาปะละปัตตาปเจกันตยังพลังอรหันตานัาจเตชนะลักขันมาตามิสุปโสบททิสีสี ยาเทวตาสันติวิหารวาสณีทูปคเรโพธิคเรติ่งติหิงตาธรรมธานีนะพระวันตูปูชิตาโสทิงการโณเตทะวิหาระมหทะเลเตระจมัชานวากาจะพิกขโบสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาธามาจา่เทสะนิคมาจะอิสราสัมปะนาณภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอัถฐสัมภวาสังเสทาชาตาอัถโวาป,ปาติกา นิจญานิกางธรรมะวรังปฏิจจะเตสพเพปีทุกขสา,ากโรตูสังขยังชาตูจตรังสตังธรรมธรรมัตทมมาราจะปุกคลาสังโฆของตูสมโควะอัตตายะแตหิตตายะจะอามิสรักตูสัทธรรมูเพปีธธรรมะจาริโนวุติงสัมปาปูเนยามัธรรมีอริยปปเบทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ด ปุญญสิธานิกตัตสะยานัตยานิกตานิเมเตสัจัภาคิโนโหนตุเตสัตานันตาประมาณกายปิยาคุณวันตายะไมหังมาตาปิตาทโยทิชาเมจายติชาวาอันดีมัชชัตตะเวริโนสัตตาตีตันติโลกัศมิงเตภูมาจตุโยนิกาปจิกัจะตุโอการาสันตรันตาพระวะภวยาตังยี ปตินาธรรมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวทธยุงมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสตาหงุโตเวราสุขิสุขาชีวโนเขมะปทจัปกุโตเตสสาชิตสตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีสมบุญที่ข้าพะเจ้าได้ทำ บัดน,นี้และบุญอื่นที่ข้าพเจ้าทําไว้แล้วคือชนเหล่าไรเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์อื่นที่เป็นกลางแรมีเวีนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกันเมือสีมีขันห้าไรขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเทียบอยู่ในภพน้อยไรภพใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทรยบการให้สมบุญของข้าพเจ้าแล้วพอสัตว์เหล่านั้นจงอนโมธนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าไดไม่ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้านี้พอเทพทั้งหลายจึงเต๊งแกััตว์ลนน้น เพราะเหตุคืออนโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเสเียมเถิดขอความบังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงส,เสมเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งศัลจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพรนัตนาใจด้วยการสาวดสัตยายบทมนต์พระถุผลิตและพระคาถาเหล่าน er ี้ขอสุขความสุขจัตุจึงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นทุกข์จะไปทั้งวกขอให้ข้าพเจ้าจะเดินทางทั้งโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายบทมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและบทมนุนพ้นนกข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งเมลพิริดวยมูนิธิพระสมเด็จพระยานสังวรวัดปวรนิวลทย ที่สสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัด,จดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนไปด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน